สบีดายสบายดีพี่น้องสบายดีซี่ที่ฮักแพงกันเบิดทุกคู่ทุกคน สุหมงสุบอนพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผม
ลืมได้ไอ้โน่เด้อผ่าเด้อนะคะเด้ออันนี้เด้อ
พอๆกันกับซ่องพ่อน้องมินี่พี่น้องเนาะ ซ่องดังดงๆจะลงคลิปพี่น้องเอ้ย โดย
ตัดหญ้านะไอ้โน่เนี่ยตัดหญ้าสบายดี
โดย โดยสบายดีปะลุง
นี่เอาไปดีไปดีขนาดนี้นะ
โอ้ได้เสืองามแท้นี่นะ งาม
อันนี้ไม่ได้มาตรงที่มัน
อุ้ยอุ้ยปดามาเนี่ยปดามา
เถื่องามแท้ให้ เฮ้ยเออมินบ่มาซะเออมินนี่
อ้าวหมูกระโดดไม่มาอีกแล้ว
มึงเด้อมินนี่เด้อ
มันหมูกระโดดไม่มาล่ะ
ซื้อมากระทำหาเอื้อเลย
อ่า มุกกระโดนสิไปเอาปลาคอนน้ำแม่ว่าซั่น
เนี่ยปลาคอนที่นานะ
ครับปลาปลาเริ่มค่อนแล้วครับ
แน่นอนเว้ย
มันยังอันนี้นะปานผู้เจ้าประเทศอันนี้นะ
ปลาเข็งน้อยๆเนาะเอามาหมกเนาะ
ครับ
แล้วมันก็เอามาทอดเนี่ยตั้งกินกับส้มตำเนาะ
มา
กินกับ
เมืองเมืองมาเฮ็บบ่เนี่ยนะ
เออตำนิ้วก้อยน่ะ
ปานผู้เจ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะตัวโน่เนาะ
ปลาไก่น้อยคือได้คนงานหลายแท้มื้อนี้นะ
ยี่สิบคนแล้ว
เฮ้ยว่าสามร้อยวะ ว่าสามร้อยแต่สิ
ลงน้ำบ่
ลงน้ำได้นี่นะ ซ้ำๆดูดน้ำได้ได้ทั่วให้หน้าเนี่ยก็สิมาหาหน้าเจ้าของดอก
ชักยาอีกเจ็บ
ไป
ได้แล้ว
สิไปซักยา
ไม่ ใช้หน้าข้าหน้าใช้แดดแล้วตื่นมายังไปชักยาไป
อืม
ก็แต่ลงบ่
ไล่บ่บ่ไป
อืม
น้องโตโน่ ตอนหางก้าพี่น้องเอ้ยได้จักให้ตอนแรงตอนช่องบ่ อืม
ได้ช่อง เอาไป
หลังแทบ
อยากหม้อแหละ
หลังแทบหัก
โอ้ย อ่า
เจ้าเที่ยว
ไปสิดูเที่ยวหำเอ้ย
เมื่อเอาขนมมากิน
เอ้ยเห็นเขากินขนม บ่ยอมคออีกมันบ่
ได้ด้วยนะ ไปทานนะ
อ่า
นี่ไม่กินเลยหรอกก้า
เออ
เออบ่ขี้เหนียวเนาะ
กินนม มันอ้ายมาพอพบอ้ายมันเพชรกินบ่ได้ดอก
<laughs> บอกอ้ายว่ามันเพชรกินมาได้ดอก โอ้ยสั่งเด้บางเนี่ยเกิบน้อยนะเนาะมึงดูผม ไก่น้อย
โน่ลงน้ำโน่ค่ะ มาเอื้อนจ้ะ ไปแล้วว่าเผื่อกินเขาไม่แล้วให้
โอ้ยประเทศสิลงมาบ่แห้ง
ได้ดำหน้าเขาบ่แล้วได้หลับข่าวดีแล้ว
ประเทศสิลงมาแล้วหากินน้ำเนี่ย กินน้ำเนี่ย
ข่าวดีแล้วนี่น่ะ
ไป โอ้มาปั่นกันเด้อปั่นกันเด้อ
วันนี้มีน้ำน้ำปะนะด้วย
น้ำปะนะบ่อ๋อขอ
ได้ตั้งแพ็คหนึ่งลังหนึ่งแล้วน่ะ
โอ้โหจัดหนัก
ใครไม่นั่นกดนะจะบอก
จัดหนักคะแนนนะ จัดหนักจัดเต็ม โอ้หากินข้าวกินน้ำแล้วเนี่ย หิวข้าวแล้ว โอ้ยปลาพี่ปลาน้องมาได้เลยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี
สบายดี อ้าวพ่อมินี่ผันมาช่วยแท้วันสามร้อยหาชีผู้ใด
สามห้าพู
โอ้ย
บ่เฮาเอาสามร้อยเฮามาสวยบ่เกินชั่วโมงเนาะสิเอาสามร้อย
บ่บ่ได้แล้วมาลงทางสามร้อยมาเด้อมาเด้อไผได้ได้กินข้าวนะขึ้นมาเด้อ
แล้วโลดบาทนี้พี่น้องเอ้ย ป้าวันนี้ได้ก็บ่ได้แล้วสันมาเลยเวลาพี่น้องเอ้ย
เวลาละบ่ได้แล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสิลงก็คักอยู่ ฮอดบ่ได้ลงซ้ำแนวกันบาทนี้
อยู่ใช้ปะเนี่ย
ได้หยังกินแล้วปะ
แกงไก่
อืม
ไก่ได้
แกงไก่ แซ่บแล้วเพิ่นได้ไถให้สักแคท
แกงดาว
โอ้เพิ่นรับเหมาไถคาดบ่นะ
อืมเปิดมาช่วยพอบังคับ
โอ้ อืมอืม แม่นแล้วหาคนช่วยได้
ท่านผู้เดียวคือสิบ่รอด
บ่บ่ไหวบ่ไหวแข็งแรงไปได้ก็บ่ไหวดอก
หมู่บ้านเนี่ยนะลูกท้องไห้บริษัทจะให้ ยุงตีนไปเบิด
เออ มันน้ำจิจะนะฮะเนาะ
มาเด้อพายบ้านมากินข้าวเด้อกินแล้วจะหาถึงเมื่อ
ตีนยุ้มไปเบิดคือว่าแล้วขน้ำจิจะนะ ดูดมาใส่โลดมันเป็นตุ่มโลด มันเป็นน้ำโลดมันจากไทยฉลับสบาย
ไอ้เมื่อไหร่
อ้ายเมื่อแล้วอ้ายนะ
มาหามก็บอกอ้ายกินน้ำลูก
ได้ยักคนปะ
มันเผ็ด
อยากปะบ่ได้นับ
ที่ขาพอดีหรือเปล่า
ทิมหาบ่
คือคือคือเนาะหักบ่มาเนาะ
เมื่อคืนนี่ตกอยู่ป่าทางนี้
โอ้ย
คือกันคะแนนนั่นนะ
หน่อย
อ่ะ
ภาพฮอดสายยางแตก
<laughs>
ว่าคนน่ะ
ฝนตกเมื่อคืนนี้ แม่นางดำน่ะแล้วแล้วว่าดำหน้านะ สบายดี
แล้วแล้วเสี่ยวกันยังแล้วเลยอาชีอาชีตึงๆให้แน่
เออ แล้วแล้วเนาะโอ้ยป้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ย่านเบิดก้าดอก
สีเพิ่มเพิ่มขึ้นบ่
บ่เพราะว่าหน้าเฮามันอันฝนตกมาแล้วมันอยู่หน้ามันได้เคยกลางปัดมีตั้งแต่ต้นน่ะเด้
เออ ต้องใส่สีหนาๆแน่ทีมงาน น้องเซโน่พี่น้องเอ้ยคือซีเมน
ทีมงานน้องเจโน่แล้วยังบอกแต่แจ้จะเถื่ออยู่
น้องเซโน่ทีมงานแม่น้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาจัดให้เพิ่นมื้อนี้
ฟังดูเขาว่าว่าดำไว้ลายมันก็ลุกเขาอ่ะ
<laughs> เขาทำไว้นะลุบบ่
มันลุกหมองได้เฮ้ยมีแต่ขึ้นโน่นได้นี่
เนาะ <laughs> ล่าสุดพี่น้องเอ้ย คนงานกับนายจ้างสิตีกันเลยพี่น้องเอ้ย สิบปลายคนพี่น้องเนาะ
นอนนายหนามายืนคุ้ม
สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่
เฮ้ยต่อไปมึงก็ดีอย่างเมื่อ
สิบห้าคนพี่น้องเนาะ
เมื่อมึงดูตมกูบ่มีน้ำลัง
สิบห้าคน
มากูอยากเขาปล่อยกูอยากมันเรียนเขาสโลกเหรอ
โอ้ใครแต่ว่าผู้ไทยให้กระจวดขนาดพี่น้องเอ้ย
กูแจ๊กเอาบ่แกงของกูบ่มาลี กินไปก่อนนะแกงหอยกินน้ำลัง ฉันเนี่ยเขาจะห้อยว่าอยากแกง
สิบปลายคน มันเคยลากระดูดน้ำมาใส่พี่น้องเอ้ยดูดน้ำมาดำสันมันบ่มีน้ำเด้ซะ ยังพอดีกระเทินพี่น้องเนาะ ยังอ่าสามให้ ขึ้นก็เลยมันกระเทินก็เลยดูดมาดำให้มันแล้ว ปิดจอบทงนี่ซะพี่น้องเนาะแม่น้องนาแม่น้องเทน นาแม่น้องเทนก็ดำเอ่อสี่ให้ฝายหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าให้พี่น้องเนาะดำหน้าเก้าให้กับฝายนะฮะให้หนึ่งเป็นสิบ ทางน้องสโน่นี่ดำแล้วหรอบ่ไม่ไง
แล้วแล้วก็ยังบ่แล้ว
เออ
ยังสีดำอีกอยู่ถ้าหน้าผู้แหละ
โอ้น้ำเมด
หมดหวานเอาหนนะ
โดยโดย
หวานเอาแหละ
มันบ่ออก
ดำหน้าบ่ ดำหน้าสิบกว่าให้หนึ่งดอกไทยหูดไว้แล้ว
โดยโดย
ตาหนึ่ง
อืม
แต่ยังบ่ได้ดำ
อืมอืมอืม
มันออกงามโพดเลยตีโพดเลย
อืม
ตะวันแล้วบ่เคยเห็น
สิบปลายคนพี่น้องเอ้ย
แต่ดำไปน้ำยาบ่ได้กิน
โดยดำเอาน้ำเนาะคำมันได้ผลละว่านเมดโลดปีหน้านะ <laughs> เป็นบทเรียนไว้ก่อนเนาะ ปาดโทษพี่น้องเอ้ย คน สิบปลายคน แถวนี้ก็ขึ้นสิเก็บแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแถวโน้นนี่คิดว่า คือสิแล้วเบิด เขตเพิ่นคาดไว้แล้วก็ขึ้นไปทางโน้นทางหลังนะพี่น้องเนาะทางมองเคยหลายจูบน้ำได้เห็นแต่สายยางนะ แล้วก็แถวประดำเขตให้ใหญ่นี่ว่าซั่นซะนี่ คือสิปิดจ็อบมื้อนี้นะ สิบปลายคนเนี่ย สิบห้าคนก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าดำนะ จวดจวดจวดวันละสามร้อย สามร้อยบ่หรือเท่าไรเลยพี่น้องเอ้ยได้ยินว่าแว่วๆจักสิแม่นหรือบ่ดอกได้ยินว่าสามร้อย สามร้อย เจดำเพิ่นจ้าง อยากแล้วเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะฮอดมือฮอดยามแหละ คันบ่ดำบัด มันสิล่วงเลยเวลาไปได้พี่น้องเอ้ย ครึ้มมื้อนี้บรรยากาศเป็นใจพี่น้องเนาะ บรรยากาศเป็นมกเป็นใจครึ้มมัดมือแน่นอน อ้าวเท่าบ่แสง ไถทำสิไถเราก็ได้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องทั้งไทยทั้งขาดงานหนักสมควรได้ วันละสามร้อยสี่ร้อยเขาเจ้าบ่เอาเด้ระดับห้าร้อยพุ่นได้คือว่า จ้างค่าไถนี่ สามสี่ร้อยเขาเจ้าบ่เอาเด้คือว่า บรรยากาศป๊าดพี่น้องเลยมื้อนี้ ครึ้มฟ้าคณาฝน เขาก็กำลังขึ้นพี่น้องเนาะกำลังงามทางนะ สิบ ห้าคนเนี่ยโอ้บ่แล้วก็ยังบ่หลายเด้พี่น้องเขตนี้เนาะ กะเพิ่นเพียบ พร้อมว่าซั่น พร้อมจวดพร้อมจวด ก็ใครอย่างหนึงพี่น้องเอ้ยปีนี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดหน้าวานหลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็คันผู้ใดดำก็จ้างคนก็สิบ่ยากปานใด บ่คือปีก่อนๆคันปีก่อนๆนะว่า จ้างคนก็เจ้ากระดำข่อยกระดำก็ยากยากแน่พี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นใส่ปุ๋ยนี่เนาะห้องพื้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ จักสอบเท่าใดบ่ทางนี้ เฮาซื้อมาใส่หน้าเฮานะแปดร้อยห้าสิบคือว่าถ้าแค่สอบเท่าใดนี่นะ แปดหกเออทางพูนยังถือกว่าสิบบาทแค่นั้นนะ มาละคำยังถือกว่าสิบบาท เออแปดห้า เอาไว้สำเนียงก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะ เขามาส่งเออเนี่ยสิบบาทเขาเอากัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ สบายดี